อ่ะเชิญคำถามครับช่วงสุดท้าย ตอบทุกคำถามของท่านศึกษานิเทศเชิญเลยครับ ท่านสำหรับโตโต้สวัสดีครับ
สน เกียรติคุณที่ ต้องร่วมสน
โอเคครับสน.เกียรติคุณยิ่งที่ผู้บังคับบัญชาต้องร่วมประเมินด้วยตัวท่านสน.ประเมินจากระบบ แต่ของผู้บังคับบัญชาให้ปริ้นเอกสารไปให้ผู้บังคับบัญชา เพราะเท่าที่เราประชุมกันมาท่านผู้บังคับบัญชาไม่ค่อยเข้าระบบ ต้องไหมครับท่านก็ปริ้นไปให้ผู้บังคับบัญชาแล้วส่ง paper มานะครับอันนั้นเรายอมนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเข้าใจครับบางทีท่านผอ.เขตท่านรองเขตไม่สะดวกการใช้ระบบ แล้วท่านก็วุ่นวายอะไรแบบใช้ยากใช้อะไรท่านอาจจะไม่สะดวกก็จะให้ท่านศึกษานิเทศไปเลือกผู้บังคับบัญชาที่ท่านพึงใจมาเลยครับ มันลำเอียงเท่ากันแล้วครับทุกคนก็จะเลือกคนที่โปรตัวเองที่สุดถูกไหมครับแต่ท่านก็ต้องลงลายมือชื่อนะครับว่าใครเป็นคนประเมิน เห็นไหมครับท่านศึกษานิเทศก็ต้องไปเลือกหนึ่งท่านที่เป็นท่านรองเขตสักหนึ่งท่านนะครับแล้วก็เอามาประเมินตัวเองแล้วก็ส่ง paper กลับมาอันนี้จะมีนิดนึงเนื่องจากว่าในที่ประชุมคุยกันว่าท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านรองศึกษาธิการจังหวัดบางทีไม่สะดวกเข้าระบบแล้วดูมันวุ่นวายนะครับก็เราอนุญาตตรงนั้นนิดหนึ่งแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยคีย์ให้นะครับนะครับ คำถามคุณครูไว้ก่อนนะครับเชิญคำถามท่านศึกษานิเทศก่อนเลยนะครับ สถานการณ์โควิดอันนี้ใช่ไหมของคุณครูนี่ใช่ไหม
ได้รับรางวัลพื้นฐานแล้วปีนี้ขอรับ ต่อเลยไหมคะ
ถ้าได้รับขั้นพื้นฐานแล้วก็ต่อเกียรติคุณเลยสิครับแล้วจริงๆขั้นพื้นฐานกับเกียรติคุณเนี่ยทำได้ในเทอมเดียวด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องรอข้ามนะครับไม่ต้องรอข้ามเทอมสามารถทำได้ด้วยเลยนะครับสถานการณ์อ่านของคุณครูปราณีตหน่อยอ่านคุณปราณีตหน่อย
ตอนแรกนะคะ ตอนแรกก็คือสอบถามเข้าร่วมโครงการดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานเมื่อ 31 กรกฎาคม 2563 แล้ว เพื่อสานต่อพัฒนาขั้น ปี 2564 คุณต้องร่วมโครงการใหม่ในปี 2564
ถ้าผ่านปี 2563 แล้วจะร่วม 2564 นะครับปีนี้อย่างที่เมื่อกี้นำเรียนแล้วนะครับว่าจะต้องให้มีการยืนยันตัวตนแต่ข้อมูลท่านจะไม่หายไปนะครับท่านก็สามารถร่วมต่อได้เลยนะครับก็ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็ข้อมูลท่านที่เคยได้รับขั้นพื้นฐานแล้วท่านก็ยังได้รับขั้นพื้นฐานอยู่นะครับก็จะสามารถร่วมต่อได้เลยโอเคนะครับเมื่อกี้บอกว่าถ้ากรณีที่ทำประเมินแล้วไม่ผ่าน ขอบคุณมากเมื่อกี้ลืมบอกไปสมมุติว่าเมื่อกี้ประเมินตนเอง12ข้อแล้วได้ไม่ถึง 75% ไม่ผ่านทำไง ระบบจะให้ท่านมาประเมินใหม่อีกครั้งหนึ่งใน1เดือนข้างหน้าท่านจะไม่สามารถประเมินได้วันพรุ่งนี้นะครับอีก1เดือนข้างหน้าถึงมีสิทธิ์มาประเมินใหม่ เพื่อให้ท่านไปปรับปรุงตัวให้ท่านกลับไปแก้ไขก่อนนะครับซึ่งเราก็จะโชว์คะแนนให้ท่านเห็นด้วยว่าท่านได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเข้ามาทำได้ใหม่ในครั้งหน้าอีก1เดือนข้างหน้านะครับ มีคำถามไหมครับ ขั้นพื้นฐานรับแล้วอ๋อนี้ผ่านไปแล้วใช่ไหมคุณจุติมาพร ขั้นพื้นฐานรับผ่านไปแล้วปี63ต้องประเมินใหม่ไหมก็ไม่ต้องประเมินใหม่ถ้าผ่านขั้นไหนแล้วก็ได้ขั้นนั้นเลยนะครับก็ step ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ที่เมื่อกี้ผมนำเสนอไปเป็นของท่านศึกษานิเทศดีของแผ่นดินนะครับสำหรับของท่านผู้บริหารเดี๋ยวเราเจอกันตอน 11 โมงของคุณครูตอนบ่ายโมงนะครับแต่โดยโครงสร้างโปรแกรมมันคล้ายกันแต่เงื่อนไขรายละเอียดมันต่างกันเท่านั้นเองแต่โดยโครงสร้างมันคล้ายกันนะครับท่านฟังเสร็จปุ๊บท่านก็จะเห็น กระบวนการคิดของมูลนิธิแล้วล่ะครับว่าอ๋อ มันติ๊กแค่นี้อย่างนี้แล้วก็แนบหลักฐานแบบนี้ครับโอเค ใครมีคำถามครับท่านศึกษานิเทศระยะเวลาในการดำเนินการขอบคุณมากครับเดี๋ยวพอเราระบบเปิดปุ๊บนะครับท่านมาดูเอกสารโครงการตรงนี้นะครับ อันนี้คือปฏิทินโครงการนะครับปฏิทินโครงการจะอยู่ในหน้าถ้าเอกสารนะครับอยู่ในหน้า8หัวข้อ13นะครับ ขออนุญาต share screen ตัวนี้ ซึ่งของครูของ ผู้บริหารของศึกษานิเทศปฏิทินใกล้เคียงกันแบบนี้หมดนะครับเป็นปฏิทินใกล้เคียง กันแบบนี้หมด เดี๋ยวต้องตอบคำถามแล้วสิหมดเวลาแล้ว นี่นะครับ ปรับปรุงรายละเอียดตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับประชาสัมพันธ์ชี้แจงสร้างความเข้าใจพฤษภามิถุนายนนะครับตอนนี้ถึงเดือนกรกฎาแล้วก็จะเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับท่านพอระบบเราเปิดท่านก็สามารถเข้าไปในระบบอย่างที่เมื่อกี้ชี้แจงได้เลยจากนั้นท่านก็ดำเนินโครงการและส่งผลงานเข้ามากรกฎาสิงหากันยาตุลาได้หมดเลย โอเคไหมครับนอกจากนี้เรายังมีการอบรมพัฒนาสมรรถนะของศึกษานิเทศด้วยซึ่งเป็นไปด้วยความสมัครใจซึ่งมีหลักสูตรอยู่ 6-7 หลักสูตรที่ให้ท่านเลือกอบรมได้ซึ่งเราจะร่วมกับสมาคมศึกษานิเทศให้อบรมเช่นบุคลิกภาพการนิเทศอย่างมืออาชีพ Digital Shortcut Design Thinking เพื่อการสร้างนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีหลายๆหลักสูตรแล้วก็มีสำหรับศึกษานิเทศเกียรติคุณก็จะอบรมเกียรติคุณยิ่งต่อเนี่ยมีช่วงเดือนตุลาคม นะครับแล้วก็จะประกาศผลรางวัลในช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วมอบรางวัลที่ส่วนกลางในเดือนธันวาคมและมอบรางวัลที่ส่วนภูมิภาคในเดือนมกราคมในช่วงวันครูอันนี้คือปฏิทินโดยภาพรวม ครับซึ่งทั้งของผู้บริหารของครูและของศึกษานิเทศก็เป็นปฏิทินหลักๆแบบเดียวกัน ครับโอเคครับ ใครมีคำถามเชิญครับ ไม่ได้ครับ ถ้าทำการนิเทศไม่ครบ12ครั้งใน1เรากำหนดแค่6เดือนด้วยนะครับหลังจากที่ท่านรายงานผลวันแรกปุ๊บ สมมุติผมเริ่มรายงาน1กรกฎาคม เรามีเวลาให้ท่านรายงานเนี่ยไม่เกิน6เดือนแล้วก็ไม่ก่อนที่เราจะปิดรับข้อมูล เช่นปีนี้เราปิดรับข้อมูลวันที่30ตุลาคมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ท่านต้องส่งข้อมูล12ครั้งภายใน30ตุลาคมต้องเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับก่อนปิดรับข้อมูลตรงนั้นนั้นข้ามปีไม่ได้นะครับต้องภายในช่วงเวลาที่เรากำหนดเท่านั้นครับ ถ้าข้ามปีข้อมูลนั้นจะถูก delete ออกนะครับ ก็เริ่มนับหนึ่งในเฉพาะขั้นนั้นๆนะครับเฉพาะขั้นนั้นๆครับมีคำถามไหมครับ ยืนยันตัวตนตรงไหนหลังจากที่ท่านสมมติถ้าท่านเป็นสมาชิกเก่าท่านไอ้ปุ่มเมื่อกี้มันจะไม่เขียนว่าสมัครสมาชิกมันจะเขียนว่าเข้าระบบพอเข้าระบบปุ๊บท่านก็เข้าไปตรงนั้นแล้วมันจะขึ้นเลยว่าให้ยืนยันตัวตน นะครับแต่ถ้าท่านเป็นสมาชิกใหม่มันก็จะขึ้นหลังจากที่ท่านกรอกสมาชิกปุ๊บมันก็จะเข้าว่าให้ท่านยืนยันตัวตนงั้นมันไม่มีปุ่มยืนยันตัวตนในตอนนี้ให้ท่านเห็นท่านต้องเข้าระบบก่อนนะครับมันถึงจะขึ้นว่าให้ยืนยันตัวตนนะครับ เข้าใจนะครับขอบคุณครับมีคำถามไหมครับ ขอเทคนิคการนิเทศเพื่อไม่ใช่บอกว่าการเป็นคนดีนะครับที่สอดแทรกการสร้างคนดีให้แผ่นดินยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะครับท่านเป็นศึกษานิเทศที่ นิเทศวิชาคณิตศาสตร์ ปกติอ้าวมีส้ม1ผลขายไป2มีส้ม5ผลขายไป2ผลเหลือกี่ผล สมมติโจทย์เป็นอย่างนี้คุณครูเขาเป็นอย่างนี้เอ๊ะคุณครูขาเราเปลี่ยนโจทย์กันหน่อยดีไหมคะเพื่อสอดแทรกเรื่องของการสร้างคนดีมีส้ม5ผลเอาไปแบ่งเพื่อน2ผลเหลือกี่ผลอย่างเงี้ยเราได้ปลูกฝังแนวคิดเรื่องของการสร้างคนดีเรื่องการแบ่งปันให้กับเด็กๆดีไหมคะอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมเราเริ่มสอดแทรกเรื่องการสร้างคนดีลงไปในวิชาคณิตศาสตร์เรียบร้อยแล้วอย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้หรือเรานิเทศเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอยู่แล้วอันนี้ง่ายเลยอันนี้ตรงหมด 100% นิเทศเรื่องวิทยาศาสตร์โอ้เราคุยกันเรื่องเลนเลนเนี่ยมันสามารถรวมแสงได้อย่างนี้เป็นต้นมันก็แค่รวมแสงเอ๊ะทำไมรวมแสงแล้วมันจุดไฟได้เนาะมันสอดคล้องกับเรื่องของสติสมาธิไหมสอดแทรกเรื่องของการสร้างคนดีเห็นไหมพอเรารวมใจนิ่งๆปุ๊บเนี่ยก็เป็นพลังเป็นการขับเคลื่อนที่ทรงพลังได้ นี่ก็คือสอดแทรกแบบนี้เข้าไปเพื่อให้คุณครูเนี่ย มีมุมมองเรื่องของการสร้างคนดีบ้างไม่ใช่เป็นไปตามหลักวิชาการแบบนั้น 100% อย่างนี้เป็นต้นซึ่งท่านต้องเขียนรายละเอียดตรงนี้ในการนิเทศตรงนั้นให้ชัดว่าท่านสอดแทรกการสร้างคนดีอย่างไร เห็นไหมครับ ขั้นเกียรติคุณต้องรอประกาศขั้นพื้นฐานก่อนไหมต้องรอประกาศก่อนนะครับไม่งั้นไอ้ปุ่มตรงนั้นมันจะไม่เปลี่ยน ไอ้ปุ่มที่เมื่อกี้ผมบอกอ่ะ ไอ้หน้าจอเมื่อกี้อ่ะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม step ของท่านเห็นไหมครับถ้าท่านได้ยังไม่ได้เกียรติคุณมันจะขึ้นแบบหนึ่งถ้าท่านได้เกียรติคุณแล้วมันจะขึ้นอีกแบบหนึ่งถ้าท่านมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับมันจะไปขึ้นหน้าจอตรงนั้นครับมันจะเป็นปุ่มเดียวเป็นโครงการที่ดีขอบคุณครับเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแล้วต้องบอกว่าเป็นคุณธรรมจริยธรรมแบบ modern ด้วยนะครับเดี๋ยวท่านไปฟังของเด็กดีของแผ่นดินท่านจะรู้สึกว่า modern กว่านี้อีกครับแต่อันนี้เนื่องจากด้วยความที่ศึกษานิเทศมีศึกษานิเทศหลากหลายหลายกลุ่มสาระเราก็เปิดกว้างแบบนี้โดย concept ก็คือช่วยกันสอดแทรกการสร้างคนดีหน่อยได้ไหมนวัตกรรมการนิเทศของท่านเนี่ยมีเรื่องของความดีบ้างไหมเราอยากให้เรื่องของความดีมันมีเยอะขึ้นในสังคมไทยครับขอบคุณนะครับมีคำถามอีกไหมครับ นิเทศย้อนหลังได้ไหมสามารถบันทึกการส่งผลการนิเทศ12 ครั้งเนี่ยครับสามารถย้อนหลังได้ถึงวันที่ท่าน ได้รับการอนุมัติ ขั้นพื้นฐานเช่นท่านได้รับการอนุมัติขั้นพื้นฐานเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 ท่านจะส่งผลงานการนิเทศที่สอดแทรกคนดีหลังวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 ไม่ได้ท่านต้องได้ตั้งแต่วันที่2 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไป หรือท่านเป็นเกียรติคุณยิ่งแล้วท่านจะทำเกียรติคุณยิ่งท่านเป็นเกียรติคุณวันไหนท่านส่งผลงานได้หลังจากทำได้รางวัลเกียรติคุณแล้วด้วยก็คือหลังจากนั้น ขึ้นไปข้างหน้าย้อนหลังเป็นปีอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราไม่ดูอดีตนะครับเราดูปัจจุบันกับอนาคตหรือใกล้เคียงกับปัจจุบันแล้วก็มองไปอนาคตมากกว่า ไอ้ผลงานอดีตจะสังเกตไหมครับเราไม่เคยเอาผลงานอดีตมา reference ท่านเลยนะครับนั้นวันนี้ถ้าท่านอยากจะทำพร้อมที่จะเป็นศึกษานิเทศดีท่านเริ่มวันนี้สิครับมันก็จะไปข้างหน้าและสังคมไทยเราก็จะเดินหน้าด้วยความดีกันไม่ต้องเอาผลงานปีมะโวพระเจ้าหาวเมื่อ5 ปีที่แล้วมาเป็นเคลมมาเคลมรางวัลนะครับอันนี้ไม่มีมองไปข้างหน้าอย่างเดียว เชิญคำถามครับ อะไรนะ และสองรายการคืออะไร สองรางวัลใช่ไหม ก็ถ้าในรอบปีอะครับท่านสามารถทำเกียรติทำขั้นพื้นฐานกับเกียรติคุณได้ แต่ถ้าท่านจะทำเกียรติคุณและเกียรติคุณยิ่งไม่ได้ ในรอบปีท่านจะสามารถทำได้แค่เกียรติคุณขั้นพื้นฐานกับเกียรติคุณพร้อมกันได้เพราะว่าขั้นพื้นฐานมันทำแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับแต่ถ้าท่านจะทำเกียรติคุณควบกับเกียรติคุณยิ่งใน1 ปีไม่ได้ นะครับมันจะถูกคนละปีอย่างแน่นอน
ตามที่ได้รับรางวัลมาตรฐานและรางวัล ที่5ค่ะ
การนิเทศท่านจะนิเทศใครก็ได้ที่สอดแทรกเรื่องของการสร้างคนดีนะครับในระดับเกียรติคุณ ท่านจะนิเทศใครก็ได้ นะครับ การนิเทศท่านจะนิเทศคุณครูที่เข้าร่วมโครงการหรือคุณครูที่ไม่เข้าร่วมโครงการก็ได้นะครับ เป็นคำถามไหมครับ โอเคที่เหลือเป็นคำถามของคุณครูแล้วนะครับเดี๋ยว ช่วงสุดท้ายตอบข้อซักถามเสร็จแล้ว มีคำถามเฉพาะศึกษานิเทศเท่านั้นนะครับ รางวัลนี้ให้เฉพาะศึกษานิเทศเท่านั้นศึกษานิเทศเตรียมตัวนะครับ
บริษัทท่านผอใจนะคะ
อ้าว
เปิ้ล
เดี๋ยวก่อนเอาที่เกี่ยวข้องก่อนสิ โอเคคำถามที่จะรับรางวัลเป็น เสื้อหนึ่งตัว โอเคนะครับเสื้อหนึ่งตัว ใครตอบคำถามนี้ถูกต้องถูกทุกอย่างเลยนะครับถึงจะได้รับเสื้อหนึ่งตัวนะครับ เสื้อตัวนี้ปกติราคา399 บาทแต่สำหรับคนที่ฟังไลฟ์วันนี้ลดไปเลย50 บาทพร้อมจัดส่งฟรีนะครับจะเหลือเพียง349 บาทนะครับก็สามารถ inbox คุยกับเจ้าหน้าที่เราได้นะครับก็สนับสนุนมูลนิธิสนับสนุนโครงการของเรานะครับแต่ช่วงตอบสุดท้ายตรงนี้ถ้าคนที่ตอบไม่ใช่ศึกษานิเทศไม่ได้รางวัลนะครับต้องไปศึกษานิเทศเท่านั้นนะครับ ของคุณครูจะเป็นช่วงบ่ายโมงนะครับของผอ.เป็นช่วง 11 โมงนะครับซึ่งรายละเอียดก็จะแตกต่างกันไปนะครับโอเค คำถามคือ โอ้อินเทอร์เน็ตมันจะไม่เท่ากันเนาะ <laughs> อ่ะใครที่ตอบมาถูกต้องก่อนเป็นคนแรกคนนั้นได้รับรางวัลนะครับ โอ้ยคำถามอาจจะยากหน่อยนะอาจจะดูไร้สาระนิดนึงนะเพราะว่าถ้าถามง่ายๆผมเชื่อว่าท่านศึกษานิเทศตอบได้หมดแหละ ถามว่า จำนวนศึกษานิเทศที่เข้าร่วมโครงการปีที่แล้ว ตามที่ผมบอกไปมีทั้งหมดกี่คน <laughs> เอาดูย้อนหลังได้ก็ไม่ว่ากันกี่คนใครตอบมาก่อนจำนวนศึกษานิเทศที่เข้าร่วมโครงการปี 2563 ที่ผ่านมามีทั้งหมดกี่คนใครตอบถูกเป็นคนแรกคนนั้นได้รางวัลนะครับต้องเป็นศึกษานิเทศด้วยนะครับ ดูซิใครจะตอบถูกก่อน500กว่าไม่ได้ต้องเป็นถึงหลักหน่วยนะครับ บอกเลยว่ามี3หลัก ต้องถึงหลักหน่วยต้องถูกถึงหลักหน่วยนะครับใครตอบถูกได้รับเสื้อไปเลยนะครับ ปีที่แล้วที่ร่วมโครงการกับเราแล้วนะครับไม่ใช่ได้รับรางวัลนะร่วมโครงการศึกษานิเทศดีของแผ่นดินตามที่ผมแจ้งไปมีกี่คน อาจจะดูไม่เป็นสาระนะเพราะมันต้องเอาคำถามยากหน่อยไม่งั้นตอบกันถูกหมด เท่าไหร่นะ696เกือบถูกแล้วครับเลขโต๊ด เลขโต๊ดนะครับเลขโต๊ดเมื่อกี้อะไร6อะไรนะเขาบอกเท่าไหร่นะ เอ้ยถูกแล้วนี่ใช่ไหมอ่ะ ถูกแล้วนี่ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้า696ถูกนะ696ถูกต้องแล้วครับเย้ ศึกษานิเทศอะไรครับโอ้โหแม่นมาก696อ่ะคุณครูก็อดได้สิ ฮะ คุณครูหรือศึกษานิเทศ ถ้าคุณครูอดได้นะ ช่วยแจ้งหน่อยครูนิ้งเหรอชื่ออะไร ครูนิ้งอดสิต้องเป็นศึกษานิเทศอ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถามเมื่อกี้เฉลยไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้โมคะเมื่อกี้โมคะ เมื่อกี้โมคะนะ เมื่อกี้โมคะนะ เพราะเมื่อกี้คุณครูเป็นคนตอบใช่ไหม คุณครูอย่าไปแย่งศึกษานิเทศเขาสิ
น้องเขาบอกเป็นสอนอ
เอาเป็นสนเหรอครับถ้าเป็นสนได้ โอเค พิมพ์ชื่อนามสกุลแล้วก็ไซส์เสื้อมาได้เลยนะครับแล้วก็ที่อยู่ด้วยเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับก็ช่วงนี้เราขอยุติพักเบรกกันแป๊บหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวผมก็ต้องบรรยายต่อให้กับของผู้บริหารสถานศึกษานะครับก็ขอบคุณท่านศึกษานิเทศมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวของผู้บริหารสถานศึกษา 11 โมงเราเจอกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ